สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
ครับข้อสอบข้อที่6นะครับข้อนี้เป็นข้อสอบที่เป็นลักษณะโจทย์ปัญหาเป็นการนำไปใช้นะครับข้อสอบข้อนี้มีอยู่ว่าพ่อค้าคนหนึ่งซื้อส้มมา10กิโลกรัมราคากิโลกรัมละ40บาทถ้าต้องการให้ได้กำไร 5% จากต้นทุนจะต้องขายส้มกิโลกรัมละกี่บาทและได้กำไรทั้งหมดกี่บาทอันดับแรกก่อนที่เราจะทราบได้ว่าพ่อค้าจะต้องได้กำไรหรือขาดทุนนั้นนักเรียนก็จะต้องหาราคาทุนของ การซื้อส้มในครั้งนี้เสียก่อนนะครับเพราะฉะนั้นจากครั้งนี้เราก็จะได้ว่าราคาทุนนะครับราคาทุน ซื้อส้มมา10กิโลกรัมราคากิโลกรัมละ40ก็จะกลายเป็นนะครับ10คูณ40ก็จะคือ400บาท นะครับต้องการให้ได้กำไร 5% กำไร 5% เพราะฉะนั้นแสดงว่าพ่อค้าจะต้องขายให้ได้เงินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นขายนะครับได้เงิน นะครับก็จะเป็น105ส่วนด้วย100นะครับคูณด้วย400ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั้นก็จะคือ420บาท ถ้าเราดูแล้วเราจะพบว่าพ่อค้านะครับได้กำไร ก็คือนำราคาขายลบด้วยราคาทุนก็จะคือ20บาท คำถามต่อไปแล้วถามว่าจะต้องขายได้ กิโลกรัมละเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นคำตอบก็จะเป็น ขายกิโลนะครับกรัมละ ก็420นะครับก็คือราคาที่ต้องขายได้ทั้งหมด10กิโล ก็จะกลายเป็นกิโลละ42บาทซึ่งเราตรวจสอบดูแล้วคำตอบที่ตรงกับที่เราคิดได้ก็คือข้อ4นั่นเองครับ